ราศีธนูดาวพฤหัสย้ายวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนี้เวลา แปดนาฬิกาสามสิบเก้านาทีเตรียมตัวเลยค่ะ เพราะนี่คือช่วงเวลาที่จักรวาลเปิดทางการเงินให้คุณกว้างกว่าเดิม ธนูเป็นราศีที่ดาวพฤหัสเป็นดาวประจำตัวอยู่แล้ว ดังนั้นครั้งนี้จะยิ่งส่งผลแรงเป็นพิเศษ คุณจะมีโชคด้านการเงินที่มาจากการเรียนรู้การเดินทางและการเปิดโลกใหม่ๆ งานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศ ภาษาการสอนการค้าขายหรือแม้แต่การเดินทางไกลมีเกณฑ์สร้างรายได้และเปิดประตูโอกาสใหม่ๆให้คุณ คุณอาจเจอรายได้ที่ไม่เคยคิดว่าจะได้มาก่อน เช่นได้เงินจากการสอนออนไลน์ทำคอนเทนต์หรือทำธุรกิจที่เชื่อมโยงกับต่างถิ่น ข้อท้าทายของธนูคือบางครั้งคุณใจร้อน อยากได้ผลลัพธ์เร็วแต่ดาวพฤหัสกำลังบอกว่าความมั่งคั่งจะมาเมื่อคุณลงทุนในความรู้และมองไกลกว่าปัจจุบัน จำไว้ว่าความรู้คือทรัพย์สินที่ไม่มีใครเอาไปได้ และทุกสิ่งที่คุณเรียนรู้ตอนนี้จะกลายเป็นโอกาสการเงินที่ต่อยอดได้ยาวๆสรุปคือหลังดาวพฤหัสย้าย ยี่สิบหก ตุลาธนูจะมีโชคด้านการเงินจากการเรียนรู้ การเดินทางและโอกาสใหม่ๆจากต่างถิ่นคำถามคือ คุณพร้อมจะลงทุนกับความรู้และโอกาสที่ไกลกว่าเดิมหรือยัง คอมเมนต์เล่าแล้วกดติดตามราศีมังกรจะมาต่อค่ะ